ส้มตำยายนานะฮะ เนี่ย
<laughs>
โอ
ยายนาใส่น้ำตาลปี๊บ
้ยตำไทยพี่น้องก็จะได้กินไส้บักกอกไปซื้อน้ำตาลปิดมาให้นางพร้อมฮะ นาง
ตำใส่ปลาร้าด้วยปลาร้าเจมื้อนี้กินเจ
แซ่บๆพี่น้อง กินมังสวิรัตินะฮะ
ใช่ กินเจ
อันนี้ก็คลุกเคล้ากันก่อน
ยายนาชิม ยังไม่ละลายสุดเลย
เส้นมะละกอไปนะฮะ
วันนี้เราตำเจนะคะ มังสวิรัตินะ ใส่หมดไหมคะใส่หมดเนาะ
หมดเลยหมดเลยหมดเลย
เจนะ
แต่ว่าโทรศัพท์LuiNee Channel เปิดแบตก็เห็นเนาะ
แฟดโห
แฟด
โอ้โหน้ำลายไหลเถอะ มันต้องอย่างนี้สิ
เห็นไหมอ้าม เครื่องเยอะๆ
ใช่เครื่องเยอะ
เข้ากันกับเส้น มะละกอ
มะละกอตรงนี้แข็งมากเลยคือเนื้อกรอบอ่ะเขาเรียกเนื้อกรอบเนาะ อย่าใช้คำว่าแข็งก็เรียกเนื้อกรอบ
โอเคครับกินกันเลย
โอ้โหหอมมากเลย ไปแซ่บไปกินได้ละ
มาแล้ว ตำบักฮุงขนมจีน กินกับผักสะเดาสดๆสลัดนะฮะ ไปแซ่บนี่ ของแถมปลากรอบ ดีครับมากินตำฮุงเอ้ยมา
นี่ไงโมก็ยืนอยู่ตรงนี้ไง
ตำฮุงสองจานเด้อ
โอ้
แซ่บ
เดี๋ยวโมจะกินสะเดาหมดแล้ว
เดี๋ยวอะไร ไม่เคยกินเนาะมันเป็น
ๆนี่ สะเดา
ไม่เคย
ยังไง
สดพี่น้อง
ไม่เคยเนาะ
กินกับส้มตำ ขมอมลอม
เราเป็นยังไงเนี่ยมันแซ่บไหมนี่น่ะมันดูต้องใส่น้ำตาลอีก ฮะเถ่า
พี่น้องคุยตำบักฮุงคำใหญ่ๆ กินตำฮุงกับผักกระเดา
สะเดาเมื่อวาน
ถูกใจน้ำมูหรือเปล่าเนาะ
แซ่บ
เขา
ผักกระเดาไอ้บ่ลวกพี่น้อง
คือกินที่ละเส้นละบัดที่นี่น่ะ
มันเผ็ดมันสุก
มันสมบ่
แซ่บอยู่
เสียละ ดูสิ
แซ่บ พี่น้า
สวัสดีค่ะ
สะเดาเขา สะเดาเขากินใบหรือกินเม็ด
เป็น
ใบก็ได้ดอกก็ได้
ดอก
เดี๋ยวโมลองอันเดียวก่อน
มันขาดอะไรเนาะขาดเค็ม
นี่แหละตำนานจะเป็นอย่างนี้มันโอ
กินรส
อืม อ้า
มันครบเครื่องมัน
แมงอ่ะ
ขมใช่ไหม
ฮะ
จะไปกินทำไมล่ะ
อืม
เกาแมงนะเห็นไหมเนี่ยเกาแมงเลย <laughs>
อ่า
เอ้ยกินประมาณกินผักขม
ดูสิเป็นยังไง
อืมขม
ขมอำลำเหมือนแล้ว เหี่ย
ดีนะโมกินแค่ใบเดียวเองน่ะ
ไม่ขมโอเค
ฮะ
แซ่บแซ่บ
ใจอ่ะ <laughs> เนี่ยสงสัยเป็นที่ใบว่าพี่นายลองกินใบนั่นน่ะ
ดูซะเลยเดี๋ยวที่มันเนี่ย
อืม
นะพี่น้องครับ
อืมมะขม
ฮะ
อืม แบบ
อิหยังวะ
อืม
เอาพัดเซนบ่
ครับ
อืม
วันนี้
พี่โมได้กินมาได้พี่น้องมันขม
ถ้าน้องโมกินอันนี้นะ
อืม
วันนี้นะกินน้ำทั้งวันเพราะอะไรไหมใส่มะกอกสองลูก
อา
แซ่บ
อืมมะกอกมันจะทำให้เรากินน้ำได้
ใจอ่ะ
อืม
กินเขาพี่น้อง
อืม
คนอื่นว่าบ่แซ่บยายหน้าต่ำยายหน้าแซ่บ
แซ่บแซ่บ
อืม
แซ่บหลาย
อืม
แต่สะเดาบ่สู้
อืม
พี่โมกินไม่ได้ดอกพี่โมไม่เคยกิน
อืมแซ่บอยู่
หูฟูอ่ะ
อืมโอเค
ปุขมเป็นยา
โอเคอยู่ใช้ได้
แล้วพ่อระบาสะเดาแซ่บนะระบา
อืมมันบ่ขม
เอาไปปลูกได้บ่นี่เนี่ยต้นกานมันน่ะ
บ่ได้
ไม่ได้ไม่ได้นี่ไม่ขับปูนพอพี่น้อง
อืมมีทุกอย่างข้าวเหนียวก็มียายหน้ากินข้าวเหนียว
คำใหญ่ คำใหญ่ๆแซ่บๆอากาศหนาวฮ่องกงพี่น้องเอ้ย
อืม อืมบ่แซ่บก็กินเอาโลดเด้อกินให้พอท้อง
เอาอันนี้ปลากรอบครับนี่ปลากรอบคือเอา
อืม
สถานที่มันเล็กนะฮะ
อยู่ในร้าน
คุยคำยังไงกัน
แต่พี่ว่าถ้วยนี้แซ่บกว่านะ
หืม
จิ้มขามันก็เหมือนกันใช่เหรอ
เพราะว่า อันนี้น้ำจับมันเยอะ เขาอันนี้ที่เดินมาให้น้องโม
หืม
อืมไม่เอาไม่เอา
เนาะพี่
แซ่บ
ได้นะ
ว่าอันนี้แซ่บกว่า
เหมือนกัน มันก็เป็นใจเหมือนกันนะไหม
ละใจนั่นแหละโคกเดียวกันนั่นแหละ
พอแล้ว
กรอบ
ครบเดียวกันแซ่บเหมือนกัน
อืม
มันไทยกัน
ปลาเจอ่ะ
แซ่บไหม
อืมเนี่ยปลาเจก็มีนี่เดเนี่ย
อืม
อืมแซ่บ
อันนี้เจจริง
เอาไป
อืม
กินกับส้มตำไอ้ หนังไอ้ปลาไหลกรอบทอดใช่ไหม
หนังปลาไหลทอด หนังปลาไหลทอดกรอบ
อืม
ปลาไหล
อืมหนังปลาไหล
ปลาดิทุ
อืม
ปลาไหลทะเล
จักแมน จักแมนบ่แมนเขาเว้า
อ๋อ
ใช่ใช่ แม่ละอืม
ใช่ไหมเหรอ
ตำใส่ประกอบพี่น้องก็แซ่บแล้วบอกฮงเนาะ
ใช่ใช่ไหม อืม
เดี๋ยวโมจะลงไปปลูกมะกอกส่งมาขายให้พี่นา
<laughs>
แซ่บ
อืมคือสิดกเนาะ <laughs>
หน้านี้แหละมะกอกเนาะตำส้มตำแซ่บ
ใช่ หน้าเกี่ยวข้าวแซ่บ
เห็นแล้วนึกถึงพี่ชนบ้านพี่ชนน่ะแกบอกว่า หลังคาแกอะมีต้นมะกอก
อือหือ
มันปุ๊บเป้ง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 
อือหือ
ไม่ได้น้อยนะคะมันหล่นอ่ะ
เอามาขายดู ขายได้ขายดี
ทำยังไงเลยค่ะ
แซ่บเด้อ
อืมก็เก่งแท้
อืมสะเดาสด
พี่นาเก่งกินสะเดาสดเป็นอ่ะ
เผาเลยเด้
อืม
โอ้
อืม
ก็ใช่อ่ะ
อืมถ้าแกะแล้ว
โมเพิ่ง18เอง
<laughs>
คอยชอบกินแล้วคอยย่างคอยเถาแล้วพี่น้อง <laughs> โอเคพี่น้องจบคลิปไปแค่นี้แหละครับผม
<laughs> อืม
พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
อืม
จ้า
สวัสดีค่ะ
บาย
บ๊ายบาย
<chuckles>